เอานะฮะรอบนี้ตัดสินนะฮะว่าจะชนะหรือว่าจะเสมอนะครับ
มากกี้ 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 มากกี้
ยัง
ตกใจ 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 ตกใจ
ไม่
ตกใจ
ไม่
ตกใจ
ดูแล้วคุณไปดูทำไม
ตกใจ
มากกี้นั่งอยู่ดูงี้เลย
ตกใจ ตกใจ
ตั้งขบวนใหม่ตั้งขบวนใหม่
มากกี้ มากกี้ มากกี้
คือเปิดมาแล้วคือเฮ้ยได้ด้วยเหรอ
ได้เหรอ
ได้เหรอวะ
เขาถามว่าเขาบอกว่าอะไรใครอยู่ข้างหน้าสุด
เออมันอยู่หลังตรงไหนอ่ะ
อยู่หน้านำหน้าไงมันเป็นแผน
เออก็แล้วแต่เออก็แล้วแต่
มันเป็นแผนมันเป็นแผน
แจ็คโยนแล้ว
มากกี้เล่นสนากอยู่